โอ้ยกินข้าวอิ่มแล้วหากินบักโกแซ่กันบัดนี้
บักโกแซ่หยังเพียบักโกแซ่นั่นบักมังคุดด้วยน่ะน่ะ
เสีย
เบิ้งให้มันทั่วนี่เพียงตา
เขาว่ามันบักโกแซ่
ว่าแม่นหนวกแต่หูตาก็ยังบอดอยู่ติ
บักโกอันนี้ก็บักโกลูกตะโกละพี่น้องบักโกจ้าบ้านคอยเอิ้นบักโกเนาะภาษาอีสานที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าบักโกบักโก อันนี้มังคุดค่ะ
บักมังคุด
<laughs> อันง่ายๆมันก็สิคล้ายๆกันเนาะแม่ป่าเนาะอันนี้มันไม่น้อยๆ
บักมังคุดก็สิบักมังคุดคือเก่าแล้วบักโกก็สิบักโกนด้วยเนาะ
อันนี้ บักโกแซ่จ้าเนี่ยบักโกแซ่พี่น้อง อืม
มันบ่ได้ปลูกดอกบักโกนนะ มันเกิดเอง
เออ
อืมเกิด
มันไม่หายากแล้วเนาะแม่ป่าเนาะ
มันเกิดน้ำตรงไฮตรงนา
แม่อายุแปดสิบกว่าได้น่ะค่ะแล้วแซ่อีแม่ป่าก็ได้กินเป็น จักปีแล้วค่ะ
อุ้ยจากยี่สิบกว่าปีสามสิบปีแล้วล่ะ
ถามว่ามันมีรสชาติแบบไหน
แต่เช้า แต่เช้าเฮ็ดนาได้ บ่ได้กินบักโกแซ่จักเที่ย
ลูกตะโกลูกบักโกแซ่น่ะมันมีเอิ้นบักโกธรรมดาแต่มันมีรสชาติฝาดด้วยจ้ะ เพิ่นจะมาตำใส่หยังแม่ป่าตำใส่
จำซะบักนัด
ใส่บักนัดใส่แตงกระจาแม่นบ่แม่ป่า
อืม แม่น
อืม อืม
แตงกระจาแตงเฮิม
บัดนี้ บัดนี้เพิ่นเลยอยากกินแบบว่า
แตง บ่ทันสุก
บ่ฝาดน่ะนะจ้า คันมันสุกลูกมันสีสีเหลือง มันนี่เพิ่นอยากกินแบบว่าบ่ฝาดอาหารสมัยเก่าเพิ่นบ่ได้ตั้งใจว่าสิเอามาแซ่ดอกแม่มันบ่แม่ป้า
อืม
มันเป็นน้ำนี่เนาะจ้าบักโกบัดนี้มันมันสุกแล้วมันล่นใส่น้ำ
ตะกี้มันบ่มีอาหารการกิน
มันล่นใส่น้ำสิแม่ป้า
มันบ่ล้นใส่น้ำหรอกฟันงามันลงไปแซ่จะหีดนี่ล่ะ
ที่ว่ามันเริ่มกำเนิดว่ามันล่นใส่น้ำแล้วพอกันไปเก็บมากินแล้วว่าแซ่บ
บ่ ฟัน ฟันงามันลงแช่น้ำไว้ให้หน้าให้ได้น้ำหลาย
อืม
บ่ทันได้ดำน่ะนะ
อืม
อันนี้แช่ไว้สามคืน แล้วก็ไปยกขึ้นมาใส่คันแท้ไว้
อืม อ่า
ไปซีมเบิ้งว่ามันจืดแล้วก็เจ็บใส่กระตามาเมียนบัดนี้
อืม
ตรงนะ
จ้า แช่ไว้สามคืนเด้อพี่น้องมันนี่บักโกที่แช่แล้วมันมีรสชาติแบบใด มันก็บ่ฝาดจ้ะ
มันบ่ฝาด
มันจะได้ไดล่ะ
ฝาด ฝาดน้อยๆมันฝาดมีรสฝาดน้อยๆ
อาหารสมัยเก่าพี่น้องเด็กน้อยบ่มีแนวกิน
คนลางคนเพิ่นก็ไปเก็บเป็นหน่วยมา
อืม
มาแช่อยู่บ้านเดี๋ยวต้มน้ำพออุ่นๆเนี่ย
เชี่ย
อืมจะให้มันร้อนมันน้ำอุ่น แต่บ่ซ้ำอุ่นหลายดอกอุ่นเพราะ
อืม
นั่นนี่
อืม
แช่ไว้สามคืนเนมาตากจกออกตากใส่ดง
อืม
ขันหมูเพิ่นบ่ฟันอันแช่น้ำให้หน้า
อืมตากแดดมันบ่แม่ปลาปะเนี่ยตากแดดแดดเขากินได้
อืม ถ้ามันไม่เฮือมไม่สุกก็สองสามแดดก็กินได้แล้ว
อืม เอาในสุกจ้ะอันในเฮือเมาเนี่ยแซ่บเด้อพี่น้องบ่มีรสฝาดแซ่บอืม เขาเจ้าเคยกินบ่
สมัยใหม่เขาบ่มีผู้กินเป็นดอก
อืม
กินเป็นแต่ผู้เฒ่าสมัยเก่าพุ่นละ
เด็กน้อยสมัยใหม่บ่ฮู้จักบักโกแซ่ได้อลูกฮู้จักบ่
จักแต่น้อยบักโกอยู่แต่ว่าบ่รู้จักกิน
อืม อ่ะ เอามาแซ่จังซี้จ้า แซ่แล้วก็มากิน มันต้องเอาหน่วยสุกๆแม่นบ่แม่ป้า
บ่ในเฮิมมันละมันดีอะ
เสีย
สุกแท้ๆมันก็
หั่นดิบแท้ๆมันสิเป็นแบบใด
ดิบแท้ๆมันก็บ่แซ่บ
<laughs>
มันจาง อันนี้เฮิม
อันนี้บ่มีรสฝาดปานนี้ไหนมันสิเป็นหวานๆด้วยกัน
ในสุกนี่คันเฮ็ดแห้งมันก็แตกมาแซ่มันก็บ่ดี
น่ะหวานๆ
บ่ให้มันแตก
อาหารกินบ้านๆเพิ่นกินแตะก่อนจังซี่ล่ะจ้าเพิ่นบ่มีโรคมีภัยเด้พี่น้องเนี่ยเพิ่นหากินจังซี้
กินบักโกกินบักซีดาสุก
อืม
บักข้อ
อืม ผลไม้เนี่ย
อืม
บักข้อก็บักข้อก็คือบักไฟคือคือกัน
บักเบน
อืม
เห็นบ่ ไม่เสีย
หากินแบบนั้นจ้ายามเนี่ยแม่นบ่แม่ป้า
บักน้ำ เออบักเล็บแมว
อืมยามนี่คือบักข้อ บักเบนเนาะบักเบน
อืม
บักเบนสุก
บักเล็บแมว
หากินยากแก่พี่น้องอาหารแบบนี้ อืม
คนสมัยนี้กินบ่เป็น
ที่แม่ป้าว่าเห็นบักโกแซ่ป้าดกูบ่ได้กินหลายปีแล้วซั่นว่า
บ่รู้จัก
วันนี้เพิ่นได้ยินว่าเราจมซื่อๆเพิ่นกับอันนี้มาให้เราจ้านะ แต่อันนี้มันเป็นแบบว่าน้อยมันมันบ่สุกนะจ้า
บ่ทันแก่ดี
มันทั้งได้แก่เพิ่นเอามาแซ่แล้วมันเลยเป็นบ่ค่อยอันนี้ปานใด ถ้ามันแก่น่ะมันสิแซ่บ เนี่ยถ้ามันแก่มันสุกก็สิเป็นเนื้อแบบนั้นเสียจ้า
ยังเฮิมยังเฮิม
มันสิแซ่บอืม
ยังสิไปหาสุกพุ่นละ เอามาแซมจังดี
อืมจ้ะ
อันนี้มันน้อยๆ